สวัสดีครับอยู่กับช่อง Bvlog เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็แปลกตาไปนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้อยู่ในห้องนะครับปกติจะ outdoor นะออกไปเที่ยวข้างนอกเพราะว่าวันนี้ผมมีนี่ครับ Buzz Lightyear ครับจาก Disney Store นี่ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ก็เป็นของเล่นใหม่นะครับที่บังเอิญซื้อมาแล้วก็อยากจะเอามาถ่ายคลิปให้ คนดูใน YouTube ได้ดูด้วยนะครับว่าตัวนี้พิเศษยังไง ซึ่ง Buzz Lightyear ตัวนี้เนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็เป็นขนาด1:1เลยนะครับเท่ากับ สเกลจริงในการ์ตูน Toy Story เลยนะครับ ก็เป็นงานที่ Disney Store ครับเขาทำออกมาไม่ได้มีแค่ Buzz Lightyear ตัวเดียวนะครับก็จะมีพวก Woody แล้วก็เหล่าผองเพื่อนใน Toy Story นะครับ อีกเพียบเลยตัวนี้ก็จะเอามาให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังกล่องก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีคู่มือแถมมาให้ด้วยนะ ก็คือผม ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม สายรัดตัว Buzz Lightyear อยู่เลยครับตรงแขน ก็ตาม feeling ของดิสนีย์ครับก็คืองานเขาจะเป็น กล่องแบบนี้นะครับแล้วก็ เห็นไหม ตัวบัสก็จะเปลือยนะครับโชว์ให้เห็นเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยสามารถกดปุ่มลองเสียงได้นะครับผมเดี๋ยวผมกดปุ่มให้ดูนะ
Buzz Lightyear at your service.
อ๋อ พูดได้ด้วยนะครับ
Everyone take cover. To infinity and beyond.
คือก็พูดได้หลายประโยคนะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้พูดได้กี่ภาษาเอ้ย พูดได้กี่คำนะครับ
It's a secret mission in uncharted space. Let's go!
เห็นไหม
No time to explain. Attack!
แต่เดี๋ยวผมจะแกะ บัสออกมาจากกล่องก่อนนะครับผม ก็ ของเล่นเวลาซื้อมาก็ต้อง แกะออกมาเล่นนะครับแต่ว่าก็ต้อง แกะกันอย่างระมัดระวังด้วยนะเพราะว่า ของเล่นเดี๋ยวนี้ ก็ต้องเก็บกล่องด้วยเพื่อที่วันข้างหน้าราคามันก็อาจจะขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวขอแกะกล่องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับก็ออกมาแล้วนะครับสำหรับบัส ออกมาจากกล่อง ข้างหลังก็จะเป็นฉากที่ บัสยืนอยู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ดู แล้วผมจะหมุน Buzz Lightyear กลับหลังทำไม ก็ต้องโชว์กล้องสิ เพราะว่าให้ทุกคนดู ตรงเนี้ยเห็นไหม เขาจะเป็น เขาเรียกว่า Toy Detector นะครับ ตรงลำตัวบัสเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดเอาตัว Zurg ครับ ของ Toy ของ Disney Store ที่เป็นค่ายเดียวกันนะครับ มายืนหันหน้าชนกันอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้ว Toy Detector ตรงเนี้ยมันจะทำงานก็คือตัวของเล่นอ่ะมันจะคุยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มี Zurg นะ ก็ซื้อมาแค่ บัสก่อน ก็ออกมาจากกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Buzz Lightyear Scale 1:1 จาก ดิสนีย์ครับผม นี่ฮะ ก็ detail เหมือนในการ์ตูนเปียบเลยนะครับ แล้วก็มีหน้ากากมาให้นะฮะ แล้วก็เปิดได้ด้วย เดี๋ยวดูซิเปิดยังไง ก็คือกดปุ่มนี้โอเค เปิดได้โดยปุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปิดเข้าไปแล้วก็เปิดใหม่ เนี่ยพอเปิดมา แต่ว่ามันไม่พูดนะครับ แต่ว่าหัวขยับได้ ถ้าเป็นของ Thinkway Toy อย่างเงี้ย คือเปิดหน้ากากมาแล้วบัสมันจะพูดเลยนะครับ ว่าแบบเอ้ย toxic เปิดหน้ากากได้ยังไง อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวดิสนีย์ตัวเนี้ยมันมีความพิเศษกว่า ตัวของ Thinkway Toy นะครับ ที่เป็นคู่เทียบกันก็คือ ตัว ดิสนีย์ตัวเนี้ยมันมี Karate Chop เอามาให้นะ เดี๋ยวผม ขอลองหาก่อนว่ามันเล่นยังไง แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ให้ดูจุดขยับของบัสก่อนนะครับ ก็ขยับได้นะฮะ นี่ หน้ากากเปิด หัวหมุนได้นะครับ เห็นไหม นี่ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ แต่หมุนขึ้นหมุนลงไม่ได้นะครับ ดูขา ขาก็ ขยับได้นะครับ ปลายเท้าเนี่ยเห็นไหม ขยับได้ จัดท่าจัดทาง นี่ งอเข่าได้ แบบนี้เลย ก็ จัดท่าได้นะครับ ก็เป็น action figure ไปในตัวด้วย อ๋อ นี่ครับ เจอสวิตช์ละ สวิตช์ก็จะอยู่ข้างตัวแบบนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้าจะเล่นก็ เปิดขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไหนดูซิ Karate Chop นี่ อันนี้ก็คือคาราเต้ช็อป ทำได้นะครับ เหมือนในการ์ตูนเลย อันนี้ติ้งเวทอยทำไม่ได้นะครับ ปั๊บ เข้าให้ แล้วก็ข้างหลังให้มันปีกแบบนี้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเวลากางปีกบัสจะกางยังไง เราต้องกด อ๋อ อันนี้ผมก็เล่นพร้อมคนดูเลยนะ <coughs> ให้ดู อันนี้จะมีปุ่มแดงใช่ไหมครับ ข้างหน้าเนี่ย เวลาเราจะกางปีก เดี๋ยวผมเก็บปีกก่อน ปึ๊บ เก็บปีกเข้าไป เนี่ย เวลาจะกางปีกเราต้องกดปุ่มแดงตรงนี้ แล้วปีกมันก็จะเด้ง เดี๋ยวให้ดูนะครับ ปีกกระเด้ง เอาใหม่ไม่สวย เพราะว่าเมื่อกี้ปีก มันติดมือผมข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใหม่ครับ เอาแบบ กระเด้งพร้อมกันเลยนะ 1 2 3 เอ้ย บัตรหมุนไม่เอา มาใหม่ 1 2 3 ไม่เห็นไหม กางปีกได้นะครับ แล้วไหนดูซิ มีลูกเล่นอะไรอีก ข้างหลังเนี่ยมันมี LED นะครับ เหมือนจะเปิดไฟได้ด้วย ขอลองหาก่อน โอเคครับ เจอแล้วว่าเวลาเปิดไฟ ที่ปีก เปิดยังไงก็เปิดที่ปุ่มแดงนะครับ ที่เรากางปีกบัตรอะ ก็กดแค่เนี่ย กดแค่เนี้ย แบบไม่ต้องแช่นะครับ ผมกดเนี่ย เวลากดก็กดแค่เนี้ยปุ๊บ แล้วไฟก็จะติดเลย แต่ถ้าเกิดกดค้างไว้มันจะเป็นการกางปีก แบบเนี้ย แล้วไฟก็จะติด เห็นไหมครับ ก็เท่อยู่นะ ก็ถือว่า เป็น Buzz Lightyear ตัวจบของใครได้เลย ในสเกล1:1นะครับ ก็คือซื้อมาตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วก็ จบได้เลย แล้วก็ไปหา Woody มาเพิ่มมายืนคู่กันได้นะครับ ก็ทาง Disney Store เขาก็ทำออกมาเหมือนกันนะครับ Woody ก็ไปหาซื้อได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปอะก็จะมีออกมาครบแก๊งเลยนะ ทั้งเจสซี่ เซิร์ก แล้วก็ตัวม้าที่เป็นของ Woody ครับ อย่างพวกตัวเอเลี่ยนก็มีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู detail Buzz Lightyear ใกล้ๆนะ นี่ก็คือ ดูหน้าครับ ถือว่าเนียนไหม ลงสีมาก็ได้อยู่นะครับ เหมือนกับในการ์ตูนเปียบเลย ให้ดูด้านหลัง นิ้วก็จะแบบ ทำเป็นชี้นิ้วได้ด้วยนะครับ ขยับได้แค่ตัวนิ้วชี้นะ ตัวนิ้วของบัสเนี่ย เอาไว้โพสท่าชี้นิ้ว เนี่ย อย่างเงี้ย ดูไปดูมาจะเหมือนไอรอนแมนตอนจะดีดนิ้ว <laughs> แล้วก็จะมี ที่ปุ่มตรงนี้ครับ ไม่สิ ปุ่มที่แขนตรงนี้ เวลากดปุ๊บจะเป็นแบบ ยิงเลเซอร์ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ insert Buzz Lightyear ให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันแบบเท่แค่ไหน
No time to explain. Attack!
โอเคครับสำหรับการรีวิว Buzz Lightyear จาก Disney Store ตัวนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปเนี่ยถึง100ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยผมก็อาจจะไปซื้อ Woody มารีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าก็น่าจะเป็นในโหมดท่องเที่ยวเหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้เป็นพิเศษจริงๆ น่าจะมีคลิปเดียวหรือเปล่า ไม่น่าจะมีรีวิวของเล่นอีกแล้วนะครับ ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ